เผยข้อมูล moto G100 ว่าที่สมาร์ทโฟนสเปคแรงราคาประหยัดรองรับ 5G ใช้ชิป Snapdragon 870 แบตจุใจ 5,000 มิลลิแอมป์ในราคาเริ่มต้น 9,000 บาท เผยข้อมูล moto G100 ว่าที่สมาร์ทโฟนสเปคแรงราคาประหยัดรองรับ 5G ใช้ชิป Snapdragon 870 แบตจุใจ 5,000 มิลลิแอมป์ในราคาเริ่มต้น 9,000 บาท ก่อนหน้านี้ทาง Motorola ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Motorola Edge S พร้อมวางจำหน่ายที่ประเทศจีนเป็นที่แรกครับ และทำสถิติขายหมดภายในเวลาเพียง 2 นาทีเท่านั้นครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลเผยออกมาว่า Motorola Edge S เตรียมที่จะทำตลาดแบบ global ในชื่อ moto G100 ซึ่งได้มีชื่อของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ ปรากฏบนฐานข้อมูลของ Geekbench เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟน moto G100 ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 870 ให้แรมมาที่8 กิกบนระบบปฏิบัติการ Android 11 โดยมีคะแนนของ moto G100 บนเว็บไซต์ Geekbench ทำคะแนนประมวลผลแบบ Single Core ได้ 957 คะแนน และแบบ Multi Core ได้ 2,815 คะแนนครับ ด้วยเหตุนี้ moto G100 จะกลายเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นเรือธงในตระกูล moto G อีกรุ่นด้วยครับ สมาร์ทโฟน moto G100 มีหน้าจอแสดงผล LCD ขนาด 6.7 นิ้ว อัตรา refresh rate 90 Hz ความคมชัดระดับ Full HD Plus 1080 คูณ 2520 พิกเซล สัดส่วนการแสดงผลต่อหน้าจอขนาด 21:9 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ ทำงานคู่กับเซ็นเซอร์ TOF หรือที่เรียกว่า Time of Flight อีกด้วยครับ ส่วนกล้องหน้าเป็นเลนส์คู่ที่มีเลนส์หลักความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และกล้อง ultra wide ความละเอียด 16 ล้านพิกเซลครับ มีรุ่นความจำให้เลือก 3 รุ่นคือแรม6 กิก ROM 118 กิก รุ่นแรม8 กิก ROM 118 กิก และรุ่นแรม8 กิก ROM 256 กิกครับ รองรับ 5G มีระบบสแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีพอร์ตหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ ให้แบตเตอรี่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์มีชาร์จไว 20 วัตต์ แต่ตอนนี้ครับ ยังไม่มีข้อมูลว่าสมาร์ทโฟน moto G100 จะเปิดตัวเมื่อไหร่ และมีราคาที่เท่าไหร่นะครับ แต่คาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นที่ 9,000 บาทครับ และอาจจะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ